ตายไปหนึ่งตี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 เอ้ย ไม่รอด จะเหลืออะไรล่ะหนึ่งตัว ภาพ ภาพตีตี นี่ไง ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น มีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น สวัสดีพี่น้องคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราเล่นตัวนี้มีชื่อว่านาครอสกันนั่นเองนะฮะเรามาเล่นใน skin ของ Dimension Breaker กันนั่นเองนะครับส่วนวันนี้นะฮะเราจะเล่นเป็นสายขวานกันนั่นเองนะครับผม นะครับฝากกันกดไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
<laughs>
そもそも無理な。
นะฮะวันนี้เรามาเล่นในตัวหลักกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวหลักเนี่ยก็ไม่ได้เล่นนานเนาะเรามาเล่นตัวหลักกันบ้าง
アレス。
อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นเซตที่นักแข่งค่อนข้างที่จะเล่นเยอะสำหรับนาคอสนะฮะ เพราะส่วนใหญ่ผมเล่นแต่สาย damage ล้วนใช่ไหมล่ะเล่น rank แต่ทีเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร
あの女二人は
เซตเนี่ยนักแข่ง
こんな数の次元モンスターも片付けられないの。
คือจะใช้เยอะมาก ใช้เยอะสุด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้บ้างมันจะเป็นยังไงเรามาดูกัน
アレス。
แล้วแม่งจะมาต่อย บังแป๊บ เฮ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มาดิมามามาดิ มาดิ มามาดิเอ้ยโอเมนเย้ มาดูโอเมนมันมาเมื่อกี้เนี่ย ทำไมต้องเป็นโอเมนด้วยต้องมาได้ไงวะเนี่ย ไม่อะไรเอาเลสต่อ ไม่รีบครับไม่รีบ ไม่รีบโอเมนคุณโหดแหละฮะ เดี๋ยวคุณต้องโดนไม่ใช่น้อยคุณโหดนะ โบโบ เอามัน เอามันเอ้ยเอ้ยนันติโอ้โหมี flicker ด้วย ไม่ถึงว่ะแก โอเค กลับบ้านเลยแล้วกันเรียกรถมา
アレス。
<laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นเดี๋ยวแรดมันดักเหรอ จะดักอะไรดักอะไรอู้เอามัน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 
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ไม่ได้ครึ่งหลอดโอเคแล้วครึ่งหลอด
まだわからない。
เอาบูก่อนนะฮะ เอาบูก่อนแล้วเจอกัน โอเค โอเค โอ้โหม้าดีดม้าดีดไม่นะ ม้าโอ้เรียบร้อยตายฮะตายไปดิกันตีโอเค
余裕だ。
โอเค ไปก็ได้ฮะ โอ้โหโดนหอก โดนหอกก็มาฮะ มา
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ลองกินนูตมาก่อน ถ้าเล่นสายขวาต้องออกลองกินนูตนะมันให้จะแบบ เล่นลดคูลดาวน์ด้วยมันจะพลิ้วนะฮะ อ้าวโอเมน
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ยังไงเล่าโอ้ อันตีผมก็เบาไปนะบางที เบาเกิน นั่นแหละนั่นแหละ เอาเลส แป๊บแต่ว่าฝั่งมันตายสองว่ะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เราต้องฟาร์มไงก็ได้ให้ตังค์เราเยอะกว่าลิงนะฮะ
そもそも無理な話。
เฮ้ยตายไหมเนี่ยไม่ตาย เหลือเชื่อมันไม่ตายหรอ โอ้โหโอ้โหไอเตะตายไหมไอ โอ้โหเรียบร้อยจะไปรอเหรอ อ้าวริง ผมช่วย
アレス、
ผมช่วย
みんなやっちまえ。
ผมช่วยช่วยได้ไหมเนี่ย ได้ไม่รู้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน โอ้โหเจอม้าข้าง ไม่ไหวนะอย่างนี้
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
โอเค โอ้ด้านบนกันได้ปะเนี่ย เฮ้ยจ้ามันไปละ ค่อยๆฟาร์มก็ได้ฮะได้อยู่
行け。
เอาและดักอีก คุณจะดักผมทุกทางไม่ได้
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไม่เป็นไรงั้นไม่ฟาร์มตัวนั้นนะเพราะว่าแลมันดักอยู่ ฟาร์มตัวเล็กก่อน โอเมน มัน5 นาทีแล้วแน่อยู่นี่นะผมเช็ค
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
ถ้าผมไม่เช็คนี่แห้ง เออ แรสมานี่มานี่โอ้ยป่าไปหนึ่งทีลิงมา ลิงถือกระบองมาถอยแป๊บ งัดไปหนึ่งที นั่นแน่นั่นแน่โลกกันหมดโลกกันหมด โอ้ต่อยโดนด้วย เฮ้ยเคลียร์ได้เปล่า หัวด้านบนไล่สุด
弱者が次元の力をコントロールするなんて
อันแน่จะเอา หรือเปล่า
そもそも無理な話だ。
โอเคมาดงมาดัก ผมว่าผมต้องไปกันล่างไม่งั้นเดี๋ยวล่างแตก โอเมนดักด้วย
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
เอาเลสแป๊บ โอเค
力がみなぎってくる。
มานานแล้วก็จะหมดละ มานานเราจะเบิดเหรอเนี่ย อ้าวได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย โอ้ยเกือบตาย เกือบแห้งฮะท่านผู้ชม โหด้านบนด้านบนยังไง เอาให้หมด เอาให้หมด buff ฟ้าน่าจะไม่เหลือแล้วแหละ
次元の力の匂いがする。
หายหมดหมายถึงฝั่งเราอะหายหมดใช่ปะ <laughs> ลีโปไม่มาเฉย <laughs> ลิงดักลิงฮะดักลิง นาคอสรออะไร เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ ไปแล้วมาเยอะ โอเค คุณดูถูกผมเลย ผมพยายามกดร่างมากที่สุดเลยนะแต่มันไม่ได้ อุ้ยสลิมมันรวยว่ะ โอเค ค่อยๆเคลียร์คลิปอันนั้นแน่จะกระตุกผมเหรอจะกระตุกจิตกระชากใจปะล่ะ กระตุกจิตกระชากใจปะล่ะนี่ไงมาหนึ่งทีเอ้ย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 อันติยังไงนี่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 เอ้ยมานาผมหมด
アレス、みんなやっちまえ。
แล้วเดี๋ยวสลิมมันมา แล้วก็เรียบร้อยสลิมมันมาได้ยังไงวะเนี่ยอ๋อบนมันแตกมันก็เลยมาได้ แห้งไปดิฮะ โอ้โหได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ฟื้นนะฮะฟื้นเคลียร์บนฮะเคลียร์บนแป๊บ เคลียร์บนแป๊บ
俺たちの次元の力の源は同じだ。まだわからないのか。
โอเค โอเค โอเคเอ้ยเอ้ย
弱者
เอ้ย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 
力をコントロールするなんて、
เอ้ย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 
そもそも余裕だ。
เอ้ย เออชุดเดียวไม่ตายคุณก็ตายไปดี เฮ้ยมันหนาอยู่นะเนี่ย ถ้าผมเล่นสาย damage ผมโดน burst ตายไปแล้วเนี่ย เกือบแล้วมองเกือบไม่เห็นไป <laughs> กดสับของเล่นด้วยนะ ไม่ยั้งมือเลยนะไฮเตะไม่ยั้งมือเลยนะตัวเธอ <laughs> ไม่ยั้งมือเลยเหรอ ปาดไปหนึ่งที โบ๊ะไปหนึ่งที หลบ จะได้ไหมเนี่ยมังกรเนี่ย ได้แหละ ได้ไหมได้เถอะเนาะ
力の匂いがするな。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรดแรด อ้าวแล้วจะกันล่างหรือว่าจะแย่งมังกรเอาไงเอาให้แน่ไปกันล่างโอเคเลือกที่จะกันล่าง
アレス、みんなやっ
โอเคได้มังกรมาแล้ว
俺の力にふさわしい。
แล้วเราก็จะฟาร์มเร็วขึ้นแบบหลายเท่า แล้วเราก็จะรวยกว่าฝั่งเขาแล้วเราก็จะแบบตีโบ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  งัดเข้าไป อุ๊ย
余裕だ。
มันไม่มาทางนี้มันโยกโยกเหรอโยกโยกโยกเพื่อนมันไปแล้ว สวย มันต้องอย่างนี้เขาเรียกว่าต้องรุมมันต้องรุมฮะ
アレス、行くぞ。
เฮ้ยโดนหอกไหมไม่โดน โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นตัวหลักบ่อยๆเลยนะฮะตอนนี้จะเล่นตัวหลักบ่อยๆแล้วช่วงนี้เล่นตัวหลักบ่อยอยู่ ยังไงยังไง เฮ้ยจับขัง ยังไงฮะ สริม
アレス、みんなやっちまえ。
เรียบร้อยตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตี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 เอ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนเอาว่ะเอาว่ะสู่รถงัดไปหนึ่งทีไม่รู้โดนหรือเปล่า เปิดไล่ว่ะไล่ว่ะ เออตายไหมจะไปเลือดจะไปเลือดอะไรล่ะจะไปรอด <laughs> จะไปเลือดอะไรวะ หลอนไปเรื่อยดูตังเรา 8,000 โอ้โหตังเรานำแล้วนะ
アレス。
บอกแล้ว อย่าให้นาคอมันเกิดเอาริง เฮ้ยตายเลยปะเนี่ย ไม่รอดหรอกไม่รอด
次元の力の源は
นี่ไงจะไปรอดอะไรล่ะ ตีบ้าน เออจะงัดงัดนี่ไงโอ้โห มาคลั่งมาคลั่ง โอ้ยอ้าวโอ้โหเกือบล็อกโดน อะไร ไปถอยเร็ว ไปแล้ว ออ damage หมดออกขวานชิ้นเดียวเออมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย ตีที 1,300 อ้าวโอเมนจะไม่แยกดันเหรอได้ดิ
するなんて。
วัดกัน1-1หรือเปล่าวัดกัน1-1หรือเปล่า
アレス。
โอ้ เรียบร้อย จะเหลืออะไร
するな。
จะเหลืออะไรล่ะหนึ่งตัว ภาพตีตีนี่ไง นี่ไง triple kill ไปสรีอย่างนี้เกิดเลยฮะเอาโอเมนยังไงจะเอาต่อหรือเปล่าไม่เอาละ
俺の圧倒的な力。
Triple kill ฮะ triple kill ไปครับบูขอได้เป้า เออยังได้อยู่เกือบไม่ได้แล้วที่เก็บไปเอาที่บ้านไม่ใช่หรอก slow โอ้โหวิ่งเกือบไม่ออก <laughs> วิ่งเกือบไม่ออกเฮ้ย ตายไปเนี่ยตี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 โอ้มันมี flicker
みんなやっ
เอ้ยไม่ถึง โอเคกลางก็ได้ โจได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้มันเกิด เข้าไปที่ตายอยู่ อ้าว อยู่ๆก็มาเกมนำฮะเป็นไงเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อยู่ๆก็มาเกมนำได้สายขวาน เพิ่งรู้ว่าสายขวานมันโหดขนาดนี้ ครอง เอาครองเลย เอาคนเดียวเอ้ยแล้วมันมาเอาไงดีวะ เรียบร้อยมา เรียบร้อย โดนปะเนี่ย ยังไม่เอา มันเอาอยู่ปะ
俺の力にふさわしい。
มันเอาอยู่ปะเอาหลบนั่นแน่
アレス。
เพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาเรียบร้อยเราสวมเลยครับสวมเลย เอาแล้วเราได้ด้วยอย่างนี้เอาแล้วเรายังไงแล้วเอ้ยเรียบร้อยตายจะไปไหนจะไปไหนตีเรียบร้อย ปล่อยเลยครับ
アレス。
อย่างนี้ชนะเลยป้า อย่างนี้ชนะเลยป้าเรียบร้อย อ้าวลิง โอ้ยโดดติดเอ้ยตายไปเนี่ย โอเคสวย เอาไฮเตะตายโดนป้อมตี เรียบร้อยโดนป้อมตีแบบป้อมตีอ่ะตีบ้านเลยแล้วกันอยากจบเร็วๆแล้วฮะ ตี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 เรียบเลย คะแนนอันดับหนึ่งอ่ะเป็นไงครับท่านผู้ชม triple kill อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye